สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออวันนี้คุณสิวก็ได้ดังแลนกับเจ้ากองตัวปวดนะครับก็กิน ขนมจีนชาวน้ำปลาแหลกนะครับพูดดีว่ามันเป็นหวัดนิดนึงมงก็อยากกินอะไรเปรี้ยวๆนะฮะ อ่าเปรี้ยวๆเค็มๆเลย ซาวน้ำปลาแหลกเลยครับซาวไปเลยแล้วก็จะมีถั่วอ่าถั่วลิสงโคด้วยเนาะเราก็มีไข่ต้ม นี่ครับ โอ้โห พริกโยๆไปเลย นี่ฮะ อืม อร่อยนะ อ่ะ อืม อืม เขาเรียกอาจารย์อยากจุ่มแห้งหรอนะเพิ่นห้ามดิ อืมเพิ่นได้ก่อนเนาะ
เมื่อถ่ายเห็นในเอา เมื่อ เมื่อเขาถ่ายเห็นใน
อืม อืม
ข้างฉันหนัง เขานำ
อืมอร่อยอ่ะ ชอบชอบอืม เผ็ด แซ่บ อะไร
ห้องรู้จักห้องห้องรู้จักเพศอ่ะ
เฮ้ยเผ็ดอ่ำชาละมั้ง พักกินเลย
อันอื่นก็ว่ากัน
อืม อร่อย
อืม อันนั้นไม่หมาง
อืม
อืมอันนี้
อืม
Em chẳng nói không có lý lý ngon là thạch. Ừ, ngọc nó ép ngọc. Nháo.
ลูกมึงมากเลยนะ
Ừ. Cái cái chúng mong mua luôn kệ. Aku pilih muan.
อืมแต่ลูกคนด้วยเนี่ยอย่าเฮ็ดนั้น อืม มักม้วนเลย แล้วมันกินน้ำนั่นน่ะ นี่นะ
Ừ. Mua mà mua rồi.
อ่ะ อืมม้วน
Mà tôi có. Ờ.
อืมอ่ะกินข้าวเส้นพ่อ
Ngay ạ.
ไม่ชอบกินไข่แรงครับ
Ừ.
อืม
Ừ. Mất rất cổ.
ผักก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
Ủa, chụp.
หาหน่อย
Đi tuồng cậu.
อืม อืม
Ừ. Ừ. Ừ.
ถั่วดินน่ะ
Ừ.
กินถั่วดินไปเลย
Gì đó.
ว่ามัวนะช่วงนี้นะ เฮ้ยมัวกินก่อน ช่วงนี้ทำงาน นะครับ ทำสวนถั่วลิสงด้วยแล้วก็ ทำอะไรอย่างนะครับ ก็บางคนก็บอกว่าผอมไปแล้วหรือก็ลำไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย ก็ต้องเข้าใจสถานที่ที่มันอยู่เลยนะครับ เพราะว่า เครื่องสำอางซึ่งมัน ใช้อยู่เราอยู่ประเทศไทยอ่ะ ให้ จีนส่งมา มันก็มาไม่ถึงสักทีเป็นเดือนแล้วอ่ะ มันไม่เหมือนไปรษณีย์เหมือนประเทศไทยหรือว่าเคอรี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาส่งมาตามรถ เขาออกจากเมซ้ายอะไรเงี้ย แล้วก็กลับมาแล้วเขาก็คนขับรถก็ส่งผิดที่ก็เลยมาไม่ถึงสักทีเลย อืมน้ำเชื้อได้ไปไม่ได้หมดไปเอาน้ำเป็น
แต่เวียดนามนะบามัด
อืม
อืม
อืม กินห้าเข็นเสียง อืม พักกินหน่อยพักอืมคือ
อืมกับขม
ขมอ่ะ
เออ
อืม
ขม
ผักในเวลามันแก่มันจะขม
ขมมันมัน
อืม
มันเอาหมดละ
อืมทุกขมเอาไปให้กูให้
อืม
ปลามันกินอย่างนั้น
อ่าเขาตั้งเรื่องว่ามันมัน มันเขาตั้งเรื่องเมื่อ
อืม เขามาหาไปมั้ง
อืม
เขามาหาไปมั้ง
อืม ก็เป็นไข่ก็เป็นก็เป็นไข่ไข่อ่อนในแกกะ
น่าแบบกินนะ
เอามา
อืม อืมโอ้ย เนี่ยเป็นไงบ้างจกซบอืม นั่นกินไข่ไก่อืม อืม มาก็อยากกินอ่ะ
มาตอนนั้น行嘞，
อืม
มาตอนนั้น行。嗯啦，啊来了，啊来了，来来来来。
กินได้ขึ้นเจียงน่าไม่เฮี้ยวน่ะ เนี่ย
嗯嗯，
อืมอืม
没了。
อืม ไม่อยากอ่อยมาหรอก ได้มาตั้ง
我来吧，我个这东当，มาถึงตังตัวเมียฮ่าฮ่า เดี๋ยวเรามาชัดตัง
อืม
อืม อาเพชร มันไม่หมักพีนมะม่วง
อาปาก ปนมะม่วง
อืมชิ้น
อืมอันนั้นเด็ดมิ
อันนั้นไม่หมักพีนหลวง
อืม เลี้ยง
สีจ้ะ
อืม อืม ขออนุญาตนะครับไม่เหมือนซ่อนมา นะฮะ กินเกือบหมดเลยพวกนี้ป่ะ น้องๆมาอยู่เต็มเลยสองสามตัวนะฮะ เดี๋ยวเขากินเลยหมดเลยมาที่นี่นะครับพี่น้อง
วันก็เชียง
อ่ามาเสียงอ่ากินถั่วลิ้นนะมันก็โอเคนะครับพี่น้องเนาะมน ชื่อคนใต้กับเจ้ากองตัวป่วนเอาลาพี่น้องก่อนครับสำหรับอ่าขนมจีนซาวน้ำปลาแหลกของมวลนะครับแซ่บๆขอบคุณที่ติดตามครับ
ครับ